สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พามาดู ยันม่าครับ ตัวนี้ผมว่า ก็หาดูยากอยู่นะครับตัวนี้ ยันม่าตัวใหญ่ครับ หนึ่งเดียวนะครับน่าจะหนึ่งเดียวแหละเพราะไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ของยันม่า เดี๋ยวเรามาดูครับตัวนี้มันจะรุ่น ชื่อรุ่นมันชื่ออะไร มันไม่แม่นยันม่าเอง โซ อะไรโซอี้อะไรนะ110แรงครับ ดูครับตัวนี้110แต่มันแจ็คกี่แรงอ่ะ 4x4 เทอร์โบนะครับ เทอร์โบวิดๆนะครับ ตัวรถจะไม่ค่อยยาวนะครับ ถ้ามองดูดีมันจะออกแนวสั้นครับและกว้างใหญ่ครับ ทรงแนวรถนอกครับ ลงริปเปอร์5ขาครับ ลงน้ำครับผมจะปลูกไว้ครับ ไถผานหกไว้ปลูกไม่ค่อย ได้ลึกเท่าไหร่ครับเหมือนดินไม่ค่อยมีครับ มาให้มาแทกน้ำจักหน่อยอีก พอได้ดินล้วนๆนะครับ ของเรากำลังขึ้นอ้อยอยู่ครับ ลูกน้องกำลังขึ้นอ้อยอยู่ ก็มาฟังเสียงรถเจ้ายันม่าร์นะครับ จากมัน110แรง กี่แรงกันแน่ครับแต่ว่ารหัส110นะครับ ก็ทรง ไฟหน้าเนี่ยมันก็ ทรงเป็นโปรเจคเตอร์นะครับก็เท่ดีนะครับนี่ ดูครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ ลากริปเปอร์5ขา ก็ท่านใดที่เคยพบเจอตัวนี้มันกี่แรงก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับ ว่าแถวบ้านนี่ไม่มีนะครับนี่คันแรกเลยแหละผมว่านี่ ก็ไม่เห็นว่านักรถเท่าไหร่นะครับ ไปเลยชิวๆครับกำลังเครื่องยังเหลือ ก็ริปเปอร์ลงไปประมาณ 30-40 เซนครับ ไม่ได้วางลึกมาก แต่เป็นดินเหนียวเลยนะครับดินเปียกเลยทางใต้ เสียงเครื่องก็เสียงท่อก็จะวีดๆอยู่ครับมีปู้ด้วย อาจจะเดิมๆติดรถมาอย่างนี้เลยก็ได้ครับ เพิ่งออกมาปีแรกเลยครับ เวียดก็ยังไม่ได้ใส่เท่าไหร่นะครับนี่